โอ้ โห โอ้ได้โซ่อีหลีได้โซ่อีหลีพูดหน่อ
โซเมียเลย โซธรรมดาเลย
โอ้เจ็ด เจ็ดแล้ว โอ้ สารวัตรเฮาเห็ดคักแท้บัดนี้ โอ้ เดี๋ยว เอาอันตักนี่ก่อนนี่ โอ้ คุณน่ะเป็นพวก โอ้ โอ้ยบาทเดียวครึ่งโลพี่น้องมาคุณนะ โอ้โถ มีตัวใหญ่ๆพี่น้องมีตัวใหญ่ๆ เอาเดี๋ยวเก็บปลาเขาถุงแยงก่อนครับผม
ต้อง
โอ้
รัก
ได้การได้การได้การโอเค
ตั้ง รถเด้อ ต้องเอารักนำมาตั้ง
ครับ เอาเก็บปลาอยู่
ยิงได้ก็เอาปลาอยู่นี่
<laughs> นี่ครับผมเอามาแล้วเอามาแล้วรักฮะ เอา โอ้
<laughs>
หอยอันปลานี่วะ นี่ไอแฮบนี่ ควมใส่เลย
โอ
<laughs>
เค
อย่าปล่อยปลาได้ป่ะนี่ <laughs> ได้การ ดีสองสองสอง นี่พี่น้องนี่
ผมจะถึงนะ
แจ่มๆเลย คือแล้วเราต้องยืนนิ่งๆครับ อย่าตีงน้ำด้วยนี่ น้องเอ้ย ไป เรื่อยๆพี่น้องเรื่อยๆยืนนิ่งๆห้ามตีงน้ำพี่น้อง เป็นได้รอบนี้
คนสั่งก็สั่งเลยนี่มันบ่ถือ
โอ้ <laughs> รอชมรอชม เอา ท่านสวัสดิ์เพิ่นถือบาทละครึ่งโลได้ ครับนี่เบิ่ง
โชว์กันหน่อยลูกโชว์กันหน่อยลูกเอ้ย
โซ่กล้องเบิ่งกันนะ
โชว์กล้องมึงดู
นี่ครับ
โอ้ยมันอายกล้องตัว บอกออกกล้องออกแข้งตัวนี้ โอ
<laughs> นี่ครับ
้
เทคนิคการตึกในน้ำนี่ครับอย่าตีงได้ครับผมนี่ยืนได้อะไรก็ยืนในนั่น
ขายหน้าขายตาหมดเลย
ครับผม บัดถือเป็นหมู่ครับผมตึกในน้ำนี่ แต่ว่าต้องยืนนิ่งๆครับ คนถ่ายคือกันครับผม <laughs>
คุณ
โอ้ถืออยู่ปลายผู้บานี้ โอ้ เอา ปีดมา
เลิกแล้ว
นี่ครับ คือพระทึกอยู่ปลายพุ่น
<laughs> รอดนะ
เกือบรอดแล้วนี่ครับจับเอานี่ครับผมเอาปลาขาวครับผม ถุงแยงไหม
น้อยพอเอายังเป็นปลาขาว น้อยปลากุ้ม
ปลาซิวอ้าวนะเป็นตาแซ่บขนาดของโบราณ
ไปปิ้งดิ
ถูกตามมาก่อน
ตามมาเลย
เลือกเอาปลาซิวอ้าวมาปิ้งเลย
ให้มันแซ่บ
ข้าเกลือแมน ได้การเลยเลย เอา
อยู่มันดี
เฮ้ย
โอ้ย
<laughs>
บ่อยากออกกล้องออกเก่งบ่
อายว่าปลานี่คือ ช่วงใดนี่
โอ้ยตายละ
โอ้แย่แย่แย่แบบนี้
แย่เลยแบบนี้
น้ำก็ไหลแห้งจังหน่อยครับผมโอ้โห น้ำมันเริ่มมาแล้ว ทางในเซียนต้นกำลังถางครับอีกไม้หนึ่งไม้เด็ด รอชมโลดพี่น้องครับ โอ้ สมคำล่ำลือนะแม่บาทละครึ่งโลครึ่งโลนะ
ครับ ขยายไปเลย ปลามือปลาปากเนี่ย ติดไปมาตรง เนี่ย
ถ้าถือเป็นหมู ใส่ไงพร้อมเลยเนาะ
ได้ไงเนี่ย รุมใหญ่เนาะ
กระดุมแต่งของได้ขาน้ำเงินเนาะ <laughs> กระดุมในตำนานไอ้นี่
สองตา
หมานได้กระดุมหลังนี้ เขาบอกถือก็เป็นน้ำข้นแล้วพอวะ <laughs> 2 ทุ่มแล้วเมื่อคืนนี้
ปลาสองตัวเพิ่นกินจน สองคนเพิ่นจนหมด
โอ
โอ้บ่ถึกแล้วปลาลานนี่
้ มิดแล้วมิดแล้ว
เห็นแล้ว
ขึ้นไปเบิ่งสมพักมาใส่ปิ้งปลาก่อนเด้อ
เต้นดุงเด้งดุงเด้งในแม่ถ่ายคลิปก็ได้
<laughs> เบิ่งของแท้มาเลยเนาะแย่ๆเนาะเซียนน้ำโขงมาเบิ่งเลยเซียนน้ำโขง
เออเซียนน้ำกุ้ง อันนี้เซียนน้องก็เมียเหมือนนี้
มาอวดอวยไอ้แฮบกันเฮาอ่ะนี่ เอา โซ่เพิ่นแม่ท่านสารวัตร
โอ
อย่าให้เสีย้ชื่อแม่
คือขนาด
เสียชื่อเสียเสียงเลย
ได้ จัดให้
<laughs> เสียชื่อกปปเลย
ตาม ไปง่ายต่อนะฮะ
โอ้ตื่นกล้องเนาะ
โอ้ย คือปลาตะเพียบคองตัวนี้
<laughs> ถือว่าปลาคาบคลองแล้ว ล่าสุดปลาเข็ง
ปลาเข่งแล้วถึงเลยอ่อนแล้วได้มาถึง
โอ้ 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 ได้โซ่อีหลีได้โซ่อีหลีพูดหน่อ
โซเมียเลย โซธรรมดาเลย
โอ
มัน้ก็ข่อยนี่นะมันยังลงไป
เจ็ด เจ็ดละมาแล้วเนาะ โอ้หน่อโอ้หน่อทำเซียนอีก
<laughs>
อันตักแกงทีมเลย <laughs> มีอันตักดีๆเลย โอ
โยมาเลย้แม่ป่ากูไปเยอะดิ
เจ้าหน่อยก็ออก เออ
โอ้คือแม่
อันตักลอยน้ำหนีเลยอันตักเอ้า
โอ้
โอ้
ยไม่ฟัง
โอ้
โอ้
ย
ยคนที่โซ่เงี้ยเท่า
โอ้ยว่าซีโซ่คักๆโอ้ยปล่อยซ้ำ
ตาย โอ้ยลุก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 
<laughs> ตาย
โอ้ ตายตายตาย
<laughs>
โอ้ยไปแล
โอ
้ว
้
ตาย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 
ปลามาครับบักคักๆปล่อยมันซ้ำเอ้ย
ปล่อยมันไปไข่เปล่าหรือดูวางไข่
<laughs> โอ้
โอ้มีเลย
เงียบสงัด
โอ้ตายตายตาย
<laughs> โอ้แย่อยู่แบบนี้ <laughs> เอาฝนกำลังมาครับป่านนี้ แดดแทงมาจากบาทนะเนาะป่านี่อุ้ย
อันเด็ดเราได้การเลยเนี่ย
เออ โอ้ ปลาขาวน้อยสองตัวรุดครับตัวหนึ่งรุดทึกสองแล้ว
ว่าปลาน้อยอะไรเปล่า
โอ้ ตัวน้อยอะไรบ่เอาตัวนี้
ปล่อยมันไข่ครับ
โอ้ <laughs>
เห็นก็บิ๊ก
เอาครับผม โอ้กองเชียร์เฮาก็เริ่มลายขึ้นเรื่อยๆแล้ว
<laughs>
<laughs> เต็มอัฒจันทร์แล้วทั้งเทิงก็เลย
คนดูเขาเป็น10ดู ดูมาเนี่ย
เอ
ว่าดู
อ
สามตัว
สามตัวเออได้อยู
โอ้ ยปลาซิว
่
เอาตัวใหญ่บ่ตัวน้อยเอา
อย่าปล่อยอีกได้
<laughs>
เออ
นั่น
เนี่ย
โอ
รอบนี้บ่พ้ลาดรอบนี้
<laughs> ตัวใหญ่บ่กินเมียบ่กินกลางข้าคอ
<laughs> ปลาน้อยทอดกรอบเริ่มแล้ว ปากท่อน้ำไหลครับผม นี่เอา ท่วนมาจากบากคนนะโอ้มีแต่ลูกปลาเค็ง
ปลาซิวเจ้า
แซงว่าปลาหน้าออกได้นี่เนาะไอ้แฮมเนาะ
ปลาหน้าอะไร
ปลาเค็งหน้าอะไรเนี่ยตอนนี้นี่ โอ้
โอ้
โอ้มีอย่างทางนอกกันนั่นโอ้
ยเสียดายเด้
ใส่สวยแท้พุ่นอ่ะ โอ้ได้การได้การ โอ้
โอ้เขา
ปลาใส่สวยเลยครับผม
ไปซ้ำตัวใหญ่นะกันเลย
โอ้ได้การได้การ
ว่าง่ายซ้ำบ่
เออ
หัวใหญ่แล้วออกครับ
มายามเบิ่งอันนี้เฮาเบิ่งดูบาทนี่